ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับก็พบกับลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนลอีกเช่นเคยเนาะหลังจากที่ หวยออกไปแล้วนะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์งวดถัดไปให้กับพี่น้องได้รับชมกันเนาะซึ่งในวันนี้นะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์ แนวทางหวยฮานอยเนาะงวดประจำวัน เสาร์เนาะ เสาร์ที่4ตุลาคม68นะครับ วันศุกร์ที่ผ่านมาเนาะ ศุกร์ที่3ตุลาคม68เนาะ สูตรที่ลุงตั่นให้ไปก็มา1คู่เนาะ1คู่1หน่อยเนาะก็คือ หน่อยเฉพาะกิจนะครับมาล่าง61นะครับก็เป็น คู่เดียวที่มาเนาะส่วน หลักร้อย ที่ ลุงตั่นให้ไปเนี่ยก็มา1ตัวเนาะมาที่หน่อย ปกติเนาะก็คือ1มานะครับ อันนี้ก็เป็น กลุ่มตัวเลขเนาะที่ลุงตั่นให้ไป ในงวดที่ผ่านมาเนาะก็คือมาแค่คู่เดียวเนาะหลายท่านก็คง โชคดีกันเนาะ ยังไงก็ ขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีด้วยก็แล้วกันนะครับ ส่วนงวดประจำวันที่4ตุลาคม68เนาะ ลักษณะของสูตรหรือว่ากลุ่มตัวเลขที่ลุงตั่นวิเคราะห์ได้จะเป็นตัวไหนก็ ไปติดตามรับชมกันครับ
มาดูตัวเลขในตารางกันนะครับหลังจากที่ลุงตั่นได้ ทำการวิเคราะห์หาผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วเนาะก็จะนำผลลัพธ์มาลงใน ตารางตรงกลางนี้นะครับงวดประจำวันที่4ตุลาคม68เนาะผลลัพธ์ที่ได้นะครับแถวที่1นะครับได้3เนาะ แถวที่2ได้2นะครับแล้วก็ แถวที่3ได้0แถวที่4ได้2เหมือนกันเนาะ ต่อไปก็จะเอา ผลลัพธ์ไปบวกลบ1นะครับเพื่อที่จะลงในตารางซ้ายขวาเนาะ3เนี่ย3แล้วก็4นะครับ ฝั่งนี้เป็น2เนาะ แถวที่2 2 2แล้วก็3 ตัวนี้ก็จะเป็น1เนาะต่อมา แถวที่3 0 0แล้วก็1นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น9เนาะ แล้วก็แถวที่4เหมือนกับแถวที่2นะครับ ได้3ได้1เนาะ ก็ได้มาครบทั้ง12ช่องนะครับต่อไปก็จะมาหาเลขเด่นเลขรองนะครับซึ่ง เลขเด่นเลขรองลุงตั่นก็จะพิจารณาตัวเลขในตารางนะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดนะครับงวดประจำวันที่4 ตุลาคม 68เนาะ ลุงตั่นให้เด่น3เด่น3รอง2เนาะ พี่น้อง FC ชอบ3รูด3ชอบ2รูด2นะ ต่อไปก็จะมาดูชุด2ตัว ชุด2ตัวนะครับลุงตั่นก็จะเอาผลลัพธ์จับคู่วางเป็นชุด2ตัวให้กับพี่น้องได้รับชมกันนะโดยจะเริ่มจากตัวเลขที่ มีลำดับที่น้อยขึ้นไปเนาะก็จะมี02เนาะ10 11 13 22นะครับ23 29 30 43แล้วก็93นะครับ ได้มา10ชุด10คู่นะครับ ต่อไปก็จะมาพิจารณากลุ่มตัวเลขที่อยู่ในตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดเมื่อเทียบสถิติ 3-4 งวดที่ผ่านมาเนาะโดยจะใช้ ผลลัพธ์ในตารางเป็นตัวเทียบนะครับซึ่งลุงตั่นจะเน้นให้หรือว่าวงให้ครึ่งหนึ่งของจำนวนตัวเลขที่วางนะครับ คู่แรกนะครับ ลุงตั่นมองไปที่ แถวที่2ที่3นะครับ เป็นคู่ ตรงกลางเนาะ ลักษณะนี้นะครับก็คือ02เนาะต่อมาก็ เป็นแถวที่3ที่4เนาะเป็นคู่ ซ้ายเยื้องไปตรงกลางลักษณะนี้ก็คือ10นะครับ แล้วก็มาแถวที่ 1ที่2เนาะ เป็นคู่ ซ้าย เยื้องไป ตรงกลางเนาะลักษณะนี้ก็คือ13นะครับ แล้วก็มาแถวที่ 1ที่2เหมือนกันเนาะเป็นคู่ ซ้ายมาขวาเลยเนาะก็คือ2 3นะ แล้วก็อีกหนึ่งคู่เนาะเป็นแถวที่3ที่4นะครับ ขวามาตรงกลางเนาะก็คือ3 0ก็ได้มาครบทั้ง5คู่นะครับจาก10คู่ตัวที่ลุงตั่นเน้นให้หรือว่า วงให้ก็คือตัวที่มามากกว่า1ครั้งเมื่อเทียบสถิติ3-4งวดที่ผ่านมาเนาะแต่ทุกตัวที่ลุงวางไว้ให้ มา1ครั้งนะครับ ทีนี้มาดูหลักร้อยเนาะ สำหรับท่านที่ ลุ้น3ตัวก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับกรณีที่ชอบชุด2ตัวคู่ไหนก็นำไปวางเป็น หลักร้อยลุ้น3ตัวได้นะครับ งวดประจำวันที่4ตุลาคม68เนาะลุงตั่นให้1กับ9เนาะเป็นหลักร้อย พี่น้อง FC ก็ มองเนาะมองผลลัพธ์และกลุ่มตัวเลขที่ลุงตั่นวางไว้ให้ ถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้ก็ สามารถจับจุดเพิ่มเติมได้แต่ก็ให้ใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วยที่ให้ไปก็เพื่อเป็น แนวทางในการตัดสินใจ
จากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะ
นะครับ
ลักษณะของผลลัพธ์ในตารางเนี่ยนะครับ ก็เป็นตัวเลขที่ ไล่เลี่ยกันเนาะ ไม่ว่าจะเป็น 0 2 3เนาะก็ถือว่า สัมพันธ์กันหมดเลยเนาะ ทั้ง4แถวเลยนะครับก็มี หลายคู่เนาะที่จะสามารถจับเป็นคู่เบิ้ลได้เนาะ อันนี้ก็ต้องมีการเทียบสถิตินะครับซึ่ง หลังจากที่มีการเทียบสถิติเรียบร้อยแล้วนะครับลุงตั่นก็วางเบิ้ลไว้ประมาณ2คู่เนาะ ก็จะมี 11 กับ 22 เนาะ กรณีที่ผลลัพธ์ออกมาในลักษณะนี้ก็มีโอกาสนะครับมาเบิ้ลได้เช่นกันเนาะก็ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับท้ายนี้ลุงตั่นก็ขอขอบคุณ พี่น้อง FC ที่ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดเนาะเหมือนเดิมนะครับลุงตั่นฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกัน เจอกันใหม่คลิปต่อไป วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ